เปิดในอะไร Gmail เป็นไปสมัคร
เบิ่งก็คือทำฟ้าก็บนคือแจ่มอยู่
เฮ้ยแมงมวยน้อย
มึงก็ไป
เดี๋ยวถ้ากระจันที่ไหน
ลงทะเบียน Gmail แล้วก็ไป connect กับ YouTube
เฮ้ยเหมือนกูมีแล้วนะแต่ว่ากูจำไม่ได้
แล้วมึงก็สร้าง YouTube เป็นของตัวเอง
เหมือนกูมีแล้วนะ แต่กูจำไม่ได้ อีบุต้องจำอีบีไม่ได้แน่เลย
ก็แห้งแล้ว
แต่ถ้าเก่ง Photoshop อาจจะดี แล้วก็โปรแกรมอะไรอีกนะ
เป็นดีสวยแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทำ music เป็นของตัวเองด้วย
ก็ซื้อมัน
กูอะ
สร้างหนัง
ชอบอยู่แต่ว่าเมมกูมันเต็ม
ค่าขึ้น
แล้วกูไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ
มีประวัติเต็ม
ว้าว คอมมือสองแบบเดี๋ยวนี้มันแพงไหมแบบสภาพแบบว่าเอาไว้ใช้งานเอาไว้ลงงานแบบเอาไว้ดูรูปเฉยๆอย่างเงี้ย
ถ้าถามกูกูไม่รู้หรอกเพราะว่ากูไม่เป็นเรื่องคอม
แล้ว
มึงก็เข้าไปกูเห็นมันขายนี่เนี่ย
ลาซาด้าแต่กูไม่ได้เก่งคอม
กูเห็นไปขายใน ไลฟ์สดเนี่ยไม่เห็นจะแพง